สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับผู้จัดการฝ่ายขายคุณแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแอนมีคลิปรีวิวรถสวยๆนะคะ มาฝากคุณลูกค้ากันค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะมานำเสนอในส่วนของ Mitsubishi Xpander Cross นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ คุณลูกค้าค่ะดูนี่เลยค่ะ แต่งหล่อมากเข้มมากสวยมากค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เรามีโปรโมชั่นเด็ดโดนใจคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือว่าลูกค้าเก่านะคะ บอกเลยค่ะว่าจุกๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามีอะไรไปฝากคุณลูกค้ากันบ้าง โปรโมชั่นมันเด็ดขนาดไหนนะคะ อย่างที่แอนบอกหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ
มาค่ะ เริ่มต้นด้วยการตกแต่งสำหรับรถคันนี้นะคะ มาด้วยสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ หล่อเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ และติดตั้งในส่วนของโลโก้ฝากระโปรงหน้ารถให้ด้วยเลยนะคะ เป็นโลโก้ Xpander Cross นะคะ โปรโมชั่นประจำเดือนนี้ค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ หรือเลือกรับดาวเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีแพ็กเกจค่าบำรุงรักษา ห้า ปีนะคะ ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วย ฟรีค่าแรงเช็คระยะนะคะ และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ โอ้ยจุกๆวันนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ และยังมีในส่วนของสิทธิข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ แล้วก็สิทธิลูกค้าเก่ารับส่วนลดเพิ่มฟรีทันทีเลยค่ะ สำหรับ Mitsubishi Xpander Cross คันนี้นะคะ จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ที่กำลังได้รับความนิยมนะคะ เพราะเป็นการใช้งานที่หลากหลายนะคะ ทั้งบรรทุกคนแล้วก็บรรทุกของนะคะ มีข้อดีต่างๆมากมายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการตกแต่งนะคะ ก็จะออกมาดูหรูหราทรงสไตล์สปอร์ตแบบที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะ เหมาะกับการเป็นครอบครัวแบบลุยๆได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวความสูงนะคะ จากพื้นนะคะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ คุณลูกค้าค่ะบอกเลยค่ะว่าลุยๆได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเนี่ยจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ด้วยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะมาด้วยล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยคือปรับเซตใหม่ทั้งหมดเลยนะคะะที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ เราจะมีติดสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของราวหลังคานะคะสำหรับรุ่น Cross ค่ะ แต่ว่า จี ที ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายเนี่ยจะดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวนะคะ ไฟท้ายถูกออกแบบมาด้วยตัว T นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นท่อสี่เหลี่ยมโครเมียมนะคะ ซึ่งจะดูแบบสวยแล้วก็มีดีไซน์ทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับรถคันนี้นะคะ เราจะติดเซ็นเซอร์มาให้กับคุณลูกค้าสองตัวนะคะ ที่ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มนะคะแล้วก็มีในส่วนของโลโก้นะคะ Mitsubishi Xpander Cross นะคะ สีโครเมียมให้กับลูกค้าที่มากับโรงงานด้วยค่ะ โปรโมชั่นก็ดีรถก็สวยนะคะ จุกๆกันไปเลยค่ะสำหรับคันนี้
จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆที่แอนได้แจ้งไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถคิดถึงมิตซูอุบลค่ะ ให้มิตซูอุบลเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากสอบถามรายละเอียดนะคะ โทรได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ แปด เจ็ด หก สี่ เก้า หก แปด นะคะ ผู้จัดการแอนดูแลเองเลยนะคะ บริษัทของเราค่ะตั้งอยู่ที่ตรงข้ามตลาดดอนกลางนะคะ บริษัทมิตซูอุบลราชธานีออโตโมบิลจำกัดเท่านั้นนะคะ คิดถึงรถคิดถึงแอนคิดถึงมิตซูอุบลค่ะ